สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เมย์จะมาพาเพื่อนๆทำขนมปังหน้าหมูนะคะ สูตรจะอยู่ที่คำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิมเนาะ อันดับแรกนะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนำมาตำด้วย ครกหรือว่าถ้าเรามีเครื่องปั่นเราก็ปั่นก็ได้นะคะ ถ้าปั่นก็ง่ายดีเนาะโอเค ก็ทำให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะจ้ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเจ้าส่วนนี้นะคะ ไป ขยำรวมกับหมู หาโถหากระมังมาใส่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เราจะนำมาหมักหมูกันค่ะ สูตรนี้นะคะ เมย์ไม่ได้หมักหมูนาน เมย์หมักหมูประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วเมย์ก็ทำทานแล้วค่ะ หมูสับนะคะ ก็ เมย์ซื้อสำเร็จนะ เมย์ไม่ได้มาสับเองนะคะ ใส่น้ำตาล แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ ขยำให้เข้ากันเลยค่ะ พอขยำเขาเข้ากันในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ใส่ไข่ไก่ไปสักฟองหนึ่งนะคะ แล้วก็ขยำไข่ไก่ แล้วก็หมูสับนะคะ ให้เข้ากันดีเลยค่ะ แล้วเราก็นำไปพักในตู้เย็นสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของขนมปังกันค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้คิดมากเรื่องขอบนะ ไม่ต้องตัดทิ้งแบบนี้ก็ได้นะคะ เก็บเอาไว้ก็ได้ แค่หั่นให้เป็นชิ้นเล็กลงขนาดพอดีคำก็พอแล้ว เสร็จแล้วเราจะนำขนมปังนั้นมาโปะด้วยหมูที่เราหมักเอาไว้นะคะ ไม่จำเป็นต้องโปะจนหมดก็ได้นะ สมมติว่าสมาชิกที่ทานเนี่ยมีไม่มาก เราก็ทำแค่พอทานก็พอ หมูส่วนที่เหลือนะคะก็ไม่ต้องทาบนขนมปังนำหมูที่หมักเนี่ยเอาไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ใช้วันหลังได้นะจ๊ะ โอเค เมื่อเราโปะหมูบนขนมปังเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะตกแต่งด้วย ใบผักชีและพริกชี้ฟ้า แต่ในกรณีของเมย์นี้เมย์ไม่ใส่พริกชี้ฟ้า เพราะว่าทำให้เด็กทานแล้วน้องฟ้าเขาไม่อยากให้แม่ใส่เพราะน้องฟ้าเขากลัวเผ็ดนะคะ เมย์ก็เลยไม่ได้ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าใส่ผักชีอย่างเดียวนะคะ เมื่อเราเตรียมขนมปังหน้าหมูเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการทอดเลยค่ะ ก็เตรียมไข่นะคะ เรานำไข่ ไก่มาเจียวให้มันเป็นไข่เจียวนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการให้ขนมปังหน้าหมูของเรานั้นกรอบนะคะ ก็ไม่ต้องชุบไข่ทุกด้านก็ได้ ให้นำแป้งนะคะ มาทาไข่แดงแค่บริเวณ ด้านที่เป็นหมูด้านบนนะคะ แล้วก็เวลาทอดเราก็เอาด้านที่เป็นหมูลงก่อนนะคะ แล้วก็พลิกด้านแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นเลยนะคะ แบบนี้จะกรอบ แต่ว่าเมย์นะจะไม่ได้เน้นกรอบ เมย์ชอบนิ่มๆนะคะ เมย์ก็จะนำขนมปังหน้าหมูนะคะ มาชุบไข่ทั้งสองด้านเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะทำแบบนี้จะไม่ค่อยกรอบ แต่ว่าเขาจะนิ่มนะคะ ไข่ก็จะชุบทั้งก้อนเลยนะคะ เวลาทอดก็คือจะทอดแบบหั่นหมูลงก่อนเหมือนกัน แล้วก็พลิกด้าน แต่ว่าพลิกด้านปุ๊บก็อย่ารีบขึ้นนะคะ รอให้ไข่เขาสุกก่อนสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ค่อย ตักขึ้นมารับประทานนะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของอาจาดกันนะคะ จะบอกว่าเมลืมว่าจริงๆอาจาดเราก็จะต้องทำก่อนที่จะทำขนมปังหน้าหมูนะ มันจะได้เย็นตัวพอดีกับตอนที่โอเคพอทอดขนมปังหน้าหมูมาเสร็จมากินกับอาจาดอาจาดก็เย็นแล้วพอดีอะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไรลืมก็ช่างมันไม่เป็นไรก็คือมาทำทีหลังก็ได้ ไม่เป็นไรมันลืมไปแล้วนี่จะให้ทำไงอ่ะ ก็ทำไปเถอะเนาะโอเคอาจารย์ไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากเลยใช้แค่น้ำส้มสายชูน้ำเปล่า น้ำตาล แล้วก็แตงกวาพริกแล้วก็หอมแดงนะคะแตงกวาพริกหอมแดงเนี่ยแล้วก็แค่หั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆชิ้นเล็กๆนะจ๊ะส่วน น้ำส้มสายชูน้ำเปล่าน้ำตาลเนี่ยก็นำใส่หม้อขึ้นตั้งไฟ คนแค่พอน้ำตาลละลายหมดก็คือปิดไฟยกลงจบเลยแล้วเราก็นำมาหาถ้วยทรายแล้วก็ใส่พวกผักทั้งหลายแหละที่เราหั่นเตรียมเอาไว้แล้วลงไปเท่านี้ค่ะ เราก็รับประทานได้เลยแต่ ถ้าหากว่าเราทำเอาไว้ก่อนเนี่ยเราก็จะปล่อยให้น้ำอาจาดของเรานั้นเย็นตัวก่อนแล้วค่อย ใส่ผักแล้วก็ค่อยรับประทานนะคะแต่อันนี้คือ เมย์ทอดขนมปังไปแล้วอ่ะเมย์ก็เลยจะทานเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรทานแบบน้ำอาจาดยังอุ่นๆอยู่ก็ ได้อีกอารมณ์หนึ่งเหมือนกันนะคะก็อร่อยดีไปอีกแบบประมาณนี้โอเคนะคะก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ